สวัสดีค่ะ วันนี้มีนา Channel ไปได้ต้นฤาษีผสมมาใหม่นะคะ โดยการครั้งนี้นะคะ เราลองสั่งมาจาก Lazada นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีสันสวยมากเลย พันธุ์ของเขาอะค่ะ เหมือนกับหางปลากัดเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ที่หางปลากัดที่เรามีอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวจะเทียบกันดูนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เหมือนมากเลย แต่เพียงแต่ว่าเขามีสีเขียวผสมนะคะ ก็ทำให้โดดเด่น แล้วก็น่ารักมุ้งมิ้งไปอีกแบบนึงนะคะ ส่วนอันนี้เขาจะเป็นแต่สีม่วงอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ น่าจะใช่พันธุ์เดียวกันเนาะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ดูใหญ่ๆ นี่นะคะ ใบดูใหญ่ๆ เห็นปะ อุ้ยมีสีแดงด้วยนะคะ มีสีเขียว สีม่วง แล้วก็สีแดงนะคะ เพื่อนๆ เขาขายเป็นกิ่งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เขาก็แพ็คมาใช้ได้นะคะ เพราะว่า ฤาษีผสมเนี่ยค่ะ เขามีความทนทานเนาะ เนี่ยนะคะ นี่ ดูในรูปตอนแรกเราไม่คิดว่าเขาเป็นแบบหางปลากัดนะคะ เพราะว่ามองในรูปมันก็ไม่ชัดเจน แต่แค่เราเห็นลายเขาเท่านั้นเองนะคะ กลายเป็นว่าเขาเป็นหางปลากัดที่สวยน่ารักนะคะ มีทั้งม่วงทั้งเขียวทั้งชมพูนะคะ เพื่อนๆเข้ามาอาจจะเพิ่งมาถึงวันนี้นะคะ อาจจะสลดนิดนึง แต่ว่าน้องเขาห่อมาดีมากเลยนะคะ เอาสำลี เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ทิชชู่อะค่ะ อุ้มน้ำมานะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาห่อมาแบบนี้ น้องก็ไม่ได้ชอกช้ำมากนะคะ แค่แบบสลดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงปลูกเลย เราสั่งมา3กิ่งค่ะ ราคาต่อกิ่งก็อยู่ที่ประมาณ 25 บาทนะคะ รวมค่าส่งด้วยก็100กว่าบาทเนอะ แต่ว่าสายพันธุ์นี้มันสวยอะค่ะ เราชอบที่ความสวยเขา แล้วเราไปหาความรู้อะค่ะเพื่อนๆ อ๋อ เดี๋ยวขอชมร้านนี้เขานิดนึงนะคะ เขาก็จะมีวิธีชำกิ่งมาด้วยนะคะ บอกว่าทำยังไงนะคะ อะไรยังไง น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ต้นไม้ก็ไม่ได้ชอกช้ำนะคะ ส่งมาแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าชำง่าย เดี๋ยวจะแกะดูนะคะ ว่ามีรากไหม เขาน่าจะตัดสดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ แกะแป๊บนึงนะ โอ้ ตัดสดจริงๆด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตัดกิ่งสดเลยค่ะ ตัดปุ๊บ เอาทิชชู่นะคะ ชุบน้ำโปะแล้วค่ะ แล้วก็ส่งมาเลยนะคะ ตัดสดเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาลงปลูกเลยนะคะ อ้อจะบอกว่าเราหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ว่าไม้เนี่ยค่ะ ฤาษีผสมเป็นไม้โบราณ แล้วเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ นี่ค่ะ ยิ่งโดนใจเรามากเลยค่ะ ความเป็นสมุนไพรอะค่ะ เขาบอกว่าบำรุงตับด้วยนะคะ ใบใช้ต้มน้ำดื่มนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปค้นคว้ากันดูนะคะ อันนี้ก็เป็น ความเชื่อมาแต่โบราณเนาะเพราะว่าพืชพันธุ์ หรือว่าต้นไม้ต่างๆของโบราณนะคะก็จะมีสรรพคุณทางยาแทบทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆดีใจมากเลยค่ะเห็นน้อง ไม่คิดว่าจะเป็นแบบ ลายปลากัดนะคะพื้นแบบ ตระกูลปลากัดเนาะเนี่ยน่ารักที่สุดเลยเดี๋ยวเราจะลงปลูกนะคะเราสั่งมา3กิ่งนะคะเดี๋ยวจะสั่งน้องเขาอีกนะคะเพราะว่าราคาก็ไม่แพงเนาะแต่ว่าเขาบอกว่ารอดแน่นอนเราก็จะลองดูนะคะแต่ว่าไม่มีรากอะไรมาเลยนะคะเป็นแบบตัดกิ่งสดๆมาเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะกับฤาษีผสม ตระกูลหางปลากัดที่มีสีมีลายนะคะแต่เขาต้องมีชื่อเฉพาะของเขาแต่ว่าเราไม่รู้ชื่อนะคะดูสิคะเพื่อนๆใบนี้ใหญ่มากสวยมากนะคะโอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีนา Channel ด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วจะหาต้นไม้สวยๆน่ารักน่ารักนะคะมาให้เพื่อนๆดูต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ